ว้าววันนี้น้องเฟรมมาทำอะไรอีกแล้ว
วันนี้เรามาที่เซเว่นเซนค่ะ
ลองของใหม่นะคะ
ค่ะ ลองของใหม่ใช่ไหมคะ เกิดอะไรขึ้นวันนี้
น่ากินมาก กินเลยได้ไหม
กินหมดไหมก่อน
ผม <laughs> เป็น
แม่กินอันนี้แล้วกัน
เป็นสตรอเบอรี่ใช่ไหม
น้องเฟรมก็อยากลองชิมค่ะ
ค่ะ อันนี้ชุดชุดอะไรนะวันวาเลนไทน์ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะวันวาเลนไทน์เป็นเซตสตรอเบอรี่
โอ้โหมีควันด้วยอะ ไหนคุณแม่ชิมบ้างสิ
สตรอเบอรี่กี่ถาด
เอาแบ่งแบ่งช้อนให้คุณแม่อันหนึ่ง
ไอติมเขาอร่อย
เหรออันนี้ก็รสใหม่ใช่ไหมคะ
ค่ะรสอร่อย
สสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตชิพ
สตรอเบอรี่ช็อกโกแลตบราวนี่
อืมอร่อย
ป้าลองชิม อร่อยไหม
อืม อร่อยครับ
นี่อร่อยมาก อร่อยมาก
อืมอันใหญ่ไม่กินแล้ว
ขอเชิญขอเชิญให้เพื่อนๆลอง
เป็นไงมั่ง
อันใหญ่ไม่กินแล้วนะ
เซตใหญ่ได้ได้อันใหญ่แล้วก็อันเล็กด้วย อร่อยมาก
กินให้จุกๆไปเลยค่ะ หรือจะสั่งอันนี้เพิ่มมาอีกช็อตหนึ่งไหมล่ะ
อื
<laughs> มาใส่หัวแล้ว
ม
เจออันข้างบนก็สู้ไม่ไหวเลยใช่ไหมคะ
อืมต้องกินข้าวแล้วนะ
ขออนุญาตใช้มือนะคะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
บราวนี่
ข้างบนมีอะไรมั่งคะมาม่า
บราวนี่ค่ะ
อ๋ออันนี้มันเป็นบิงซู
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นบิงซูนะ
อืมบิงซูสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่แบบ
หวานไหม เลเวลเลยฮะ
บิงซูนม
สตรอเบอรี่หวานมาก
อร่อยวะ <laughs> อันเล็กอร่อย
อ่ะขอตัวก่อนดีกว่าเดี๋ยวคุณป๊าป๊าไม่ทันแล้ว
อันใหญ่ก็อร่อยนะคะ
แม่ลูกลุยกันใหญ่แล้วบ๊ายบาย เลย
ลูกค้าใช้โปรโมชั่นอะไรหรือเปล่าคะสแกนได้สองลูกลูกค้าได้ใช้โปรอะไรหรือเปล่าคะไม่ได้ใช้ใช่ไหมคะ
ครับ
มันมีโปรเลยไหม
มันมีมีมีโปรไหม
อ๋อหนูนึกว่าลูกค้าสแกนหรือว่ารับจากแอปเลยหรือเปล่าไม่มีใช่ไหมคะ
อ๋อมีแนะนำไหม
ถ้าเป็น แอปนี้น่าจะมี อันนี้เหรอ มีอยู่